เปิดคำแถลงคำรับสารภาพ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ รับฟังประกอบคำพิพากษาศาลฎีกา ดร.สุกิจ พูลศรีเกษม ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายได้โพสต์ ข้อความระบุว่า เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2558 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้ยื่นคำแถลงต่อศาลว่า บริษัทสุขุมวิทซิลเวอร์สตาร์ จำกัดรวม 9 โฉนด จากบริษัทเงินทิสโก้ จำกัดมหาชน 490,640,000 บาท ได้ชำระราคาไปบางส่วนเป็นเงิน 50,640,000 บาทที่เหลือใช้จากที่ดิน 9 แปลง ตนเองได้นำไปเป็นหลักประกัน จำนองค้ำประกันนี่คือกู้ต่อ บริษัทเงินทิสโก้ จำกัดมหาชน อีก 440 ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 21 ต่อปี ซึ่งตนเองต้องรับเฉพาะภาระดอกเบี้ยเดือนละ 92 ล้านบาทเศษ เพื่อทำศูนย์การค้าย้อนยุคให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ชาวต่างชาติใช้บริการ แต่ไม่สามารถเข้าครอบครองใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ ทำให้ตนเองเกิดความเครียด ต้องมีภาระหนี้จำนวนสูงมาก และอาจล้มละลายไปในที่สุด จึงได้กระทำความผิดด้วยการโง่เขลาเบาปัญญา เป็นให้ประชาชนได้รับความเสียหายตนเอง ต้องถูกดำเนินคดีอาญาและทางแพ่ง ได้สำนึกผิดด้วยการถอนคำให้การเดิมจากคำให้การปฏิเสธเป็นการให้การรับสารภาพ และได้ชดใช้ค่าเสียหายในทางแพ่ง ให้กับผู้เสียหายทุกคน จนที่เป็นที่พอใจแล้วได้ถอนฟ้องทุกคดี ในส่วนของความผิดทางอาญานั้น ตนเองได้ล้มเลิกโครงการตามเจตนาเดิม โดยยอมทิ้งมูลค่ากว่าพันล้าน และยังนำเงินส่วนตัวมาสร้างมาก่อสร้างสวนสาธารณะ ชื่อสวนชูวิทย์ด้วยเงินลงทุนกว่า100 ล้านบาท โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ประชาชน ได้ใช้ประโยชน์เช่นสวนสาธารณะทั่วไปเป็นการชดเชย และเป็นการสำนึกในการกระทำความผิด และจะทำต่อไปที่ตนเองได้กระทำความผิดต่อผู้อื่นโดยละเมิดต่อกฎหมาย ตนเองได้รู้แก่โทษแล้ว เพื่อประกอบการพิจารณาของศาลฎีกา เหตุบรรเทาโทษกลับตัวเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป รับฟังประกอบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1966,219,664/2557 ว่า นายชูวิทย์ได้นำที่ดินพิพาทก่อสร้างเพื่อเป็นสวนสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้พักผ่อน ไม่ได้นำที่ดินไปก่อสร้างศูนย์การค้าย้อนยุคเพื่อแสวงหาประโยชน์ดังที่ได้ตั้งใจไว้ ทำให้เสียค่าใช้จ่ายและรายได้จำนวนมาก บ่งบอกถึงนายชูวิทย์ที่ตกเป็นจำเลยได้สำนึกผิดที่ได้กระทำไปเห็นควรให้เหมาะสมพฤติการแห่งรูปคดี เหตุลักษณะคดีมีผลถึงจำเลยคนอื่นด้วยให้ลงโทษจำคุก ไม่รอการลงโทษตามคำแถลงรับสารภาพในชั้นฎีกาของนายชูวิทย์จึงไม่มีคำว่าอุทิศแต่ใช้คำว่า ให้ใช้ประโยชน์กับคำพิพากษา ระบุชัดว่าได้นำที่ดินไปก่อสร้างเพื่อเป็นสวนสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้พักผ่อนเท่านั้น ส่วนที่นายชูวิทย์ระบุชัดว่าเป็นการอุทิศนั้น ตามคำแถลงมีประเด็นเดียวที่ชัดเจน คืออุทิศนั้นคือ อุทิศตนรับใช้บ้านเมืองได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ2สมัยตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์ 2548 เป็นต้นไปจนถึง 8 ธันวาคม 2556 เป็นกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ก็ทำประโยชน์ให้แก่ทางราชการมาโดยตลอดประกอบกับที่ดินจำนวน 9 โฉนดเป็นของนิติบุคคล ลำพังนายชูวิทย์เพียงคนเดียวจะยกที่ดินหรืออุทิศให้กับโดยมีภาระหนี้กับสถาบันการเงิน โดยการปราศจากความยินยอมจากเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์และนิติบุคคลเจ้าของกรรมสิทธินั้น กฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้บดร.สุกิจ พูลศรีเกษม
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็นรอยยิ้มของวันนั้นอีกครั้ง
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือนดาตาไรนารวงทองสวัย
สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทย ด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย